สวัสดีครับ ก็อยู่กับทีมงานนครพนมโซล่าเซลล์เช่นเดิมนะครับ วันนี้ทางทีมงานนครพนมโซล่าเซลล์เราก็ได้มีโอกาสกลับมาเยือนที่บ้านกุรุคุ อีกครั้งหนึ่งนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อ5นิ้วนะฮะลูกค้าทำการเจาะบ่อไว้เป็นบ่อขนาด5นิ้ว เจาะลึกอยู่ที่40เมตรนะครับ หลังน้ำอยู่ที่20เมตรตอนนี้เราทำการทดสอบน้ำนะครับ ทำการหย่อนปั๊มไปที่28เมตร นะฮะ เพื่อทดสอบน้ำในปริมาณน้ำในบ่อว่า ถ้าเราหย่อนปั๊มไประยะ28เมตรเนี่ย จะมีอาการน้ำขาดไหมนะครับ ถ้าน้ำไม่ขาดเราก็จะทำการจบอยู่ที่28เมตรนะเราเก็บรายละเอียดส่งงานให้ลูกค้า นะครับ ก็เดี๋ยวบ่อนี้เราก็จะทำการเดินท่อต่อขึ้นขอถังให้ลูกค้าด้วยนะครับเพื่อ เอาไว้ใช้ ในบ้านสวนนะครับที่ลูกค้าเพิ่งปลูกใหม่ ก็ลืมแจ้งไปนะครับว่าบ่อนี้ก็คือเป็นลูกค้าเก่านะครับ เคยได้ใช้บริการกับทีมงานนครพนมโซลาร์เซลล์เราก็ บ่อนี้เป็นบ่อที่3ปั๊มตัวที่4นะฮะ คือบ่อแรกจะอยู่ทางโซนนู้นนะครับ เป็นแผงโมโน420วัตต์ ใช้ปั๊ม submerse ของเฮนดูโร กับ ปั๊มหอยโข่งโดยใช้แผงชุดเดียวกันที่อยู่ทางนู้นนะครับ อีกบ่อหนึ่งก็จะเป็นปั๊ม2แรงเหมือนกันแผง420โมโน420วัตต์จะอยู่ทางโซนนู้น นะอันนั้นคุมปั๊มตัวเดียวแต่แผงชุดนี้คุมปั๊ม2ตัว ครับ ส่วนบ่อนี้บ่อที่3ตัวนี้เราใช้เป็นแผง โมโน รับแสง2ด้าน ขนาด450วัตต์จำนวน4แผง ฮะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องทำการเซตระดับอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ระดับ อันนี้คือจะรีบทำการทดสอบน้ำก่อนเพราะว่า เริ่มมีแดดอ่อนๆเดี๋ยวมีฝนฟ้ามาก็จะทดสอบน้ำไม่ได้ นะฮะ ครับเป็นแผงครับ โมโน half cell รับแสง2ด้าน นะครับ ขนาด450วัตต์ใช้แผงของBQ ยี่ห้อ BQ Solar นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตู้ control กันชุดนี้ก็จะมีกรงครอบกันขโมยให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพราะลูกค้าไม่ได้นอนเฝ้าอยู่บ้านสวน ตอนนี้ มอเตอร์ของปั๊มทำการวิ่งอยู่ที่ 3,436 รอบ ตอนนี้โวลต์ได้อยู่ที่ 159.3 โวลต์ แอมป์ได้อยู่ที่ 10.9 แอมป์นะครับ กำลังวัตต์รวมได้อยู่ที่ 1,733 วัตต์ โดยประมาณ ครับ อันนี้คืออุปกรณ์ภายในตู้ control เราเนาะ ปั๊มก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ตัวนี้ 1,500 วัตต์ครับ ปริมาณน้ำ สูงสุดอยู่ที่ 15.5 คิว ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างกล่องก่อน ว่าเท่าไหร่ ครับไม่ทราบว่าลูกค้าจะเห็นไหมเนาะ ครับ 15.5 คิวนะครับ สามารถดูดลึกได้ที่ 65 เมตรนะฮะ ตอนนี้เราหย่อนปั๊มไปก็ 28 เมตร เฉลี่ยแล้วก็สัก30 เมตร
แล้ว
ปริมาณน้ำตามสเปคก็น่าจะได้อยู่ที่ 167 ลิตร
โอ้ยมัน
ต่อนาทีนะครับ ก็เอา 167 ไปคูณ 60 นาที ก็จะได้ปริมาณน้ำที่ว่าเราภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ย ในสภาพอากาศปกติ เราจะได้น้ำอยู่ที่เท่าไหร่ นะเอาตัวนี้ท่อออก 2 นิ้วนะครับ กลับไปปั๊ม
น้ำมัน
<coughs> ตอนนี้เราก็เทสไปได้ประมาณ 10 นาทีแล้วนะครับ ยังไม่มีอาการน้ำสะดุดหรือน้ำขาด เราคงจะจบอยู่ที่ 28 เมตรนี่แหละครับ แล้วก็จะทำการเดินท่อ ขึ้นถังน้ำให้ลูกค้านะครับ แล้วก็จะเดินออก ส่วนท่อที่เดินไปบ้านลูกค้าเนี่ยลูกค้าเดินไปแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการทำ ต่อท่อลงนะครับ เป็นน้ำล้น เอาไว้ต่อท่อเมนที่เห็นอยู่ในน้ำนะครับ เข้าเมนไว้เวลาลูกค้าปล่อยไปตามสวนตามอะไรเนาะ เวลาน้ำมันล้นมาจะได้ไม่ต้องปิดปั๊มเผื่อลืมปิดปั๊มก็ให้ล้นลงท่อไป เข้าในท่อนี้ไป นะครับ นี่ก็คือภาพรวมนะครับ ภาพรวมในชุดโครงแผงเรา
ก็จะได้อยู่ห่างไทยง่าย
ชุดนี้ลูกค้า ไม่ได้แจ้งอะไรมากคือต้องการติดปั๊ม ขนาด
งานแต่ว่าเขียนนี้ ก่อนผมไม่ได้บอก
1 แรงครึ่ง เนาะ ตอนแรกลูกค้าก็สนใจ2แรง แต่2แรงแล้วก็ราคาก็จะมากกว่า1แรงครึ่งนิดนึง แต่ทำไมวันนี้พอลูกค้าจริงๆลูกค้าสั่งแค่แรงครึ่ง แต่ทำไมเราเอา2แรงมาให้ ก็ เป็นคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าก็ลูกค้าก็เรียกใช้บริการเรามาถึง3ชุดแล้วเนาะชุดนี้เป็นชุดที่3ก็เลย คืนกำไรให้ลูกค้าไปโดยการติดตั้งปั๊ม ขนาด2แรง 1,500 วัตต์ แล้วก็ใช้แผง โมโนขนาด 450 วัตต์แบบรับแสง2ด้านให้ลูกค้าไปเลย แต่ไม่ได้เพิ่มราคาให้ลูกค้านะครับ เพราะ เรา ตกลงกับลูกค้าไว้วันที่เข้ามาดูหน้างานก็คือเป็นปั๊มแรงครึ่งในราคารวมติดอุปกรณ์ทั้งหมดรวมติดตั้งแล้วก็อยู่ที่ 39,500 บาท ครับ ในชุด1แรงครึ่งนะครับ อุปกรณ์แบบนี้เลย นะครับท่อเทอร์ทำให้ลูกค้าเรียบร้อย แต่พิเศษวันนี้ก็คือแถม ปั๊มให้ลูกค้าเป็น 1,500 และแผงเป็น 450 วัตต์ เพราะที่แจ้งเสนอลูกค้าไว้ทีแรกเป็น 420 โมโน 420 วัตต์ แบบ half cell อันนั้นคือในเซตของ 39,500 นะครับ ก็ ทำไมจะเอาโอเคแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราทำการปิดปั๊มนะครับ เพื่อที่จะ เก็บงานเดินท่อให้เรียบร้อยเพื่อส่งงานลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ก็ ลองโทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ
น้ำปลาแล้วเหรอ
รายละเอียดและราคาก็ลองมาพูดคุยกันตกลงกัน อะไรที่ทางทีมงานเรา สามารถลดให้ได้ก็ยินดีนะครับ ก็ลองมาพูดคุยสอบถามกันก่อนนะครับ ทีมงานนครพนมโซลาร์เซลล์เราก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอจบการรีวิว ชุดปั๊มโซลาร์เซลล์ขนาด 1,500 วัตต์ ที่จับคู่กับแผงโมโน half cell แบบรับแสง2ด้านขนาด 450 วัตต์จำนวน 4 แผง ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร 081 102 5672 และ 093 4466388 ต้องขอจบการรีวิวชุดปั๊ม โซลาร์เซลล์ขนาด 1,500 วัตต์ไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ